ปลามากินข้าวแล้วนะครับ เราเพิ่งให้อาหารปลาไปนะครับ ปลาสวยๆทุกตัวที่อยู่ในบ่อก็ขึ้นมากินข้าวกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราซูมไปให้เราไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวเขาจะหนี ปลาหางนกยูงปลาบอลลูนเห็นไหมมีลูกปลาด้วยนะ มีลูกปลาหางนกยูง พอคลอดมาเราก็เอาสาหร่ายไว้นะครับ มีปลาทุกที่ทุกแห่งหน เห็นไหม ฝั่งนี้จะเยอะนะคะ เพราะว่าเราให้อาหารนะ อืม ปลาหางนกยูงแล้วก็ปลาบอลลูนส่วนมากจะท้องนะครับ มีตัวผู้อยู่ในบ่อ เอ่อ เท่าไหร่ สามตัว ตัวเมียอีก ห้าตัวนะครับ ปลาบอลลูน เขาก็เลยให้ลูกมา ส่วนปลาหางนกยูงตัวเมียมีอยู่ แปด ตัวผู้มีอยู่สี่นะครับ เขาก็เลยให้ลูกได้เยอะ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ เห็นไหมนี่ลูกปลานะ ไม่ใช่ลูกยุงนะบอกก่อน ปลาช่วงนี้จะเริ่มมากินข้าวกันนะครับ เห็นไหมน่ารักมากเลยเนี่ย เราเข้ามาใกล้ๆเนี่ยเขาก็จะหนีนะครับ หนีลงข้างล่างหมด ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย พามาดูปลาจ้า